สวัสดีค่ะพบกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนนี่จะพามาดูห้องที่บีคอนโดรินค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นส่วนกลางค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นล็อบบี้นะคะสำหรับรองรับผู้ที่มาติดต่อค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ต้องการมาทำงานที่ส่วนกลางตรงนี้ได้ค่ะเขามีเป็นโต๊ะให้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กค่ะมีที่เสียบชาร์จแบตนะคะ ต่อไปมาชมในห้องกัน ห้องนี้อยู่ชั้น 6 ค่ะ เป็นห้อง one bed นะคะ ขนาด 33 ตารางเมตรค่ะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นโซนครัว โซนครัวเนี่ยเขาก็จะมีฮูดดูดควันแล้วก็เตาไฟฟ้าของ Mex ค่ะ และข้างล่างนี้นะคะก็จะมีเตาไมโครเวฟของซัมซุง1เครื่องค่ะ ประตูนะคะเป็นประตูระบบ digital door lock นะคะ สามารถใช้กุญแจแล้วก็รหัสผ่านและก็คีย์การ์ดนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ตาแมวนะคะ ตู้เย็นนะคะเป็นซัมซุงค่ะ 2 ประตูนะคะ ขนาดที่ 7.4 cubic foot ค่ะ ในด้านนี้นะก็จะเป็นโต๊ะทานอาหาร โต๊ะทานอาหารรองรับได้สูงสุดเก้าอี้ 2 ตัวนะคะ 2 ที่นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็น sofa bed sofa bed เนี่ยสำหรับ 2 ที่นั่งนะคะ นี่ และตรงนี้ก็ยังมีทีวีจอแบนของซัมซุงอีกหนึ่งเครื่องค่ะ และตรงข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงจะมีเครื่องซักผ้าซัมซุงให้หนึ่งเครื่องนะ แล้วก็ตรงนี้ประตูเนี่ยเขาจะติดตะข่ายให้เรียบร้อยเป็นผ้าม่าน และตรงนี้ก็ผ้าม่านสองชั้นเป็นผ้าม่านกันแสงกับผ้าม่านทึบแสงนะคะ ห้องนอนตรงนี้นะจะเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตค่ะ ราคาเช่าห้องนี้นะคะอยู่ที่เดือนละ 11,000 บาทเท่านั้นนะคะทำเลคือใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ติดกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเลย สามารถเดินไปได้ค่ะว่าเขาจะมีประตูทางเชื่อมกันตรงนี้สะดวกมากๆค่ะ และตรงนี้นะก็จะเป็นโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงาน work from home ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตู้นะคะ แล้วก็ชั้นวางค่ะอเนกประสงค์ได้เลย ตู้เสื้อผ้า และชั้นวางของ built-in มาให้สวยงามมากค่ะ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำเขาจะแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย แล้วก็โถสุขภัณฑ์เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ จะเป็นของ American Standard ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจเช่าที่นี่นะคะ สามารถติดต่อเจนนี่มาได้ที่เบอร์โทรแล้วก็contact นี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจนนี่ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย